มาเริ่มกันเลยนะครับ 1 2 3 วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาทำท่าออกกำลังกายผีเสื้อกระพือปีกนะครับ ท่านี้ จะทำให้กล้ามเนื้อขาของเรา ทั้งกล้ามเนื้อขาด้านนอกทั้งกล้ามเนื้อขาด้านใน ก็จะทำให้แข็งแรงแล้วก็ ลดไขมันช่วงขานะครับ อีกอย่างหนึ่งปริมาณน้ำตาลในเลือดก็จะถูกลดไปกับ ท่าทางการออกกำลังกายในท่านี้ด้วยแม้ว่าจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ก็ทำให้ ไม่เป็นส่วนที่เหลือใช้ส่วนที่เกินไว้แล้วก็จะ มีไขมันสะสมเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราสามารถคุม อะไรล่ะ คุมไม่ให้มีส่วนที่สะสมน้ำหนักของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้มาดูกันว่า ทำยังไง นั่งในพื้นราบนะครับ นั่งในพื้นราบ แล้วก็ นะครับงอขาเข้ามา งอขาเข้ามาให้ฝ่าเท้าประกบกันนะครับ ส้นเท้านะครับส้นเท้า ให้ใกล้กับลำตัวมากที่สุด ส้นเท้าให้ใกล้กับลำตัวมากที่สุดมือทั้งสองข้าง กุม บริเวณนิ้วเท้าไว้ นะครับ ประสานแล้วก็กุมบริเวณนิ้วเท้าไว้ ทวนนะ นั่ง ตัวตรง แล้วก็ ให้ ฝ่าเท้าประกบกัน ฝ่าเท้าด้านขวา ไปแตะกับ ฝ่าเท้าด้านซ้าย หัวแม่เท้านี่ก็แตะกันนิ้วก้อยก็แตะกัน ไม่ต้องถึงกับชิดสนิทมากนะฮะแต่ว่าให้แตะกัน มือทั้งสองข้างก็ สอดประสานแล้วก็กุมบริเวณนิ้วเท้าไว้ อันนี้คือท่าเตรียมนะครับนั่งตัวตรงนะครับ ทีนี้วิธีการทำยังไงก็คืองอ เข่าขึ้น งอเข่าขึ้นให้มาชิดกับอะไร ชิดกับ ต้นแขนเรานั่นเองนะครับ งอเข่า ทั้งสองข้างขึ้นมาให้ชิดกับต้นแขนทั้งสองข้าง เข่าซ้ายก็ชิดต้นแขนซ้ายเข่าขวาก็ชิดต้นแขนขวา นะครับ แล้วก็ ปล่อยลง โดยให้ เข่า ชิดกับพื้นมากที่สุดอันนี้ตอนปล่อยลงนะครับ ทีนี้ก็จะทำเป็น2จังหวะอย่างนี้นะครับ พับข้อเข่าขึ้นมาให้ชิดแขน แล้วก็ ปล่อย ข้อเข่าให้ลงไปแตะพื้น ทีนี้เราจะนับตอนไหนเราจะนับตอนที่ข้อเข่าลงไปแตะพื้นนะครับ มาเริ่มทำกันไปพร้อมๆกันเลยเอาชุดละ50ครั้งนะครับเพื่อนๆครับ ชุดละ50ครั้งมาเริ่มกันเลยนะครับ 1 2 3ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมออาการ ข้อเข่าไม่ใช่ ข้อสะโพกฝืด ติด แล้วก็เคลื่อนไหวข้อสะโพกไม่ได้เป็นบางมุมบางองศา อันนี้ก็จะดีขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lee Channel ด้วยนะครับ